ข้างหน้านี่ก็ได้ อัน อันนี้นกพันธุ์ไหนครับนี่
เอ่อนกแก้วพันธุ์ซันคอนัวครับผม
มันเชื่องอย่างไรครับ
ครับผมอันจริงๆแล้วมันจะนกผมนะครับ
อ่าแล้วมันมาอย่างไรเนี่ย
เจ้าของเป็นอยู่ซอยห้านี่ครับผม
อ๋อมันมาจบ
มันจะมาเล่นอย่างนี้ทุกวันทุกวันครับตอนเช้ามาครับแล้วตอนเย็นก็บินกลับครับ
อ๋อมันมาคนเดียวมัน
ครับผมมาคนเดียวครับมาเองครับเองครับ
โอ้มันเชื่องเนาะมีชื่อกันเนี่ยห้องยัง
ครับ น้ำหวานครับผม
น้ำหวาน
ชื่อเปิ้ลอยู่แล้วครับชื่อน้ำหวาน
ตัวเมียตัวผู้
น่าจะตัวเมียนะครับ
อ่า
มาชื่อ
ขอบคุณครับ อ๋อไปกัน
ผมคันนี้ครับ
อ๋อมันมีปลอกข้อเท้าเหมือนกันเนาะ
อืมจับกล้องจับกล้องเอาเลย
เออเออ
ด้านหน้านี่ครับอันนี้เลย
เอาละเอาละมีละมีมา
ครับมันเดียวนะ
มองมาเมื่อแล้วครับ
เป็นปี
บ้านบ้านมันอยู่ในนี้เจ้าของมันอยู่ใน มันบินมาเอี่ยว
มาเกือบทุกวันเนาะ
ของโรงพยาบาลอยู่ น้องจะเข้าไป ร้านนะ
ครับคุณเลยครับ
ได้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  เอาก่อนอัน
อ๋อผมขับรถกอล์ฟอยู่ลานนาสามนะครับอ๋อ ขับรถกอล์ฟอยู่ครับ
วันนี้ที่คนมันเยอะลูก